Galaxy J เจ็ด Prime หน้าจอ ไอ พี เอส ห้าจุดห้า นิ้ว พร้อม Finger Scan ด้านล่างประกอบด้วยไมค์สนทนาหลัก ช่อง Micro ยู เอส บี ช่องหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ด้านบนว่างเปล่าไร้พอร์ตเชื่อมต่อใดๆ ด้านซ้ายอัดแน่นมาด้วยช่องใส่ซิมที่ หนึ่ง และช่องใส่ซิมที่ สอง พร้อม Micro เอส ดี card ปุ่มเพิ่มและลดเสียง ด้านขวาประกอบด้วยปุ่ม Power และลำโพงหลัก กล้องหน้าขนาด แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟ แอล อี ดี Notification แสดงสถานะต่างๆ หน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว พร้อมระบบ Finger Scan สามารถปลดล็อกหน้าจอได้รวดเร็วทันใจ ฝาหลังเป็นแบบ Metal Style หรืออลูมิเนียมนั่นเอง กล้องหลังขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม กระจกหน้าจอแบบ สองจุดห้า ดี มีความโค้งมน ปุ่ม soft key ซ้ายขวาไร้ไฟ แอล อี ดี สามารถใส่ สอง ซิม พร้อมกับ Micro เอส ดี card ได้ รองรับ สี่ จี แอล ที อี ทุกเครือข่าย รอม สามสิบสอง กิก และแถม Micro เอส ดี card อีก สามสิบสอง กิกะไบต์